สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็มาเที่ยวนะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็มีโบสถ์แล้วก็ภูเขา ของจริงสวยมากเลยนะคะ วิวจริงสวยมากๆเลยนะคะ หิมะไม่ค่อยตกนะคะปีนี้ แต่ว่าเราก็เลยขึ้นมาตรงยอดเขาหมู่บ้านเบเต Bettmeralp นะคะ Bettmeralp นะคะ จะให้ดู ตรงนี้ข้างหลังเป็นลานที่เด็กๆเขาซ้อมสกีกันนะคะ เนี่ยค่ะ ภูเขาจะใหญ่มากเลย นี่นะคะ Bettmer นี่เป็นป้ายนะคะ เป็นทรายของหมู่บ้านตรงนี้นะคะ ก็อากาศก็ไม่หนาวมากนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ คนก็กำลังกลับมาจากเล่นสกีแล้วนะคะ ก็จะมานะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ เอาวิวกับบรรยากาศมาฝากกันเฉยๆนะคะ มีโอกาสก็มาเที่ยวที่หมู่บ้านนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ